โย่สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจด้าก็ กลับมาแล้วนะคะกับการ YouTube สิ่งที่เราจะมารีวิวก็คือ ขนมปังยักษ์ นี่ใหญ่มากดูแขนดิ โอ้ดูดิ ถ้าใครไม่รู้หน้าเจด้าใหญ่มาก นี่นะคะก็ดูจากถุงก็น่าจะรู้นะได้มาจากวาวโพนี่นะคะ
ใครอยากได้อยากซื้ออุดหนุนอยากได้เจ้าตัวนี้ ก็สามารถอุดหนุนได้ที่ร้านวาโพนี่เลยนะคะอันนี้จะได้ซื้อมาจากสาขาอเวนิวเกษตรนวมินทร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีของใหม่ๆเต็มเลยนะ ไปเดินดูซื้อช็อปกันได้เลย คุ้มแน่นอน
นี่จะได้อันนี้มาอันนี้จะได้ฝากคุณแม่ซื้อให้นะคะแล้วก็หน้าเนี่ยคือมันมีแต่ลายน่ารักน่ารักอ่ะไหนลองเนี่ยดูดิมีแต่ลายน่ารักอ่ะ สีชมพูสีขาวสีดำอ่ะพ่อเลือกระหว่างแมวสีดำคิตตี้ช็อกโกแลตคิตตี้กับ แพนด้าวานิลาแล้วคุณพ่อเขาก็เลือกอันนี้วานิลาแพนด้าตามันน่ารักมากเลยอ่ะ ให้ดูแพ็กเกจก่อนนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะ
ก็เขียนว่าพูนี้นะคะน่าจะอ่านว่าพูนี้นะ มันก็คือแบรนด์ของมันนะคะ แล้วก็นี้เป็นเว็บไซต์ของเขา นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ เอาแบบที่สแกนไลน์มาสแกนก็น่าจะได้นะ
กล่องน่ารักมากเหมือนอยู่ในร้านค้าเขียนว่า open open มีคนถามจากคลิปที่แล้วว่าเรียนอินเตอร์หรือเปล่าใช่ค่ะจะได้เรียนอินเตอร์แต่สำเนียงอาจจะ อันนี้คือ Puni Maru Jumbo Bakery เนาะเป็นไงสำเนียงมาเต็ม <laughs> อ๋อมันอ่านว่าอะไร Cornet Cornet เป็นขนมปังแบบคุณแม่จะได้เรียกว่าขนมปังหอย ค่ะในที่สุดเจด้าก็ฉลาดสักที ดูข้างในกันเลยดูข้างในเลย นี่ วานิลา ตื่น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  ตื่นตื่นโอ้ ไซส์ใหญ่เท่ากล่องไม่มีโกงกันนะคะอันนี้นี่ มีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะเขียนว่า พูนิมารุก็เป็นแบรนด์ของเขา Jumbo Bakery Squishy นะคะมีเขียนว่า Squishy ด้วย โอ้ นี่ detail ข้างหลังดีมากอะ แล้วก็อันนี้เป็นสีแบบเหมือนขนมปังจริงเรามาดูไฮไลท์ น่ารัก เฮ้ยน้องแพนด้าไม่ใช่แพนด้านัทวสอนนะคะ อันนั้นไม่ใช่นะ ก็เนี่ยแหละ IG แพนด้านะคะไปดูกันได้เลย โอเคเรามาต่อกันที่แพนด้าตัวนี้ดีกว่ามาบีบน้องแพนด้ากันก่อน มานี่เราลองบีบกันเลย ขอโทษที่มือเป็นสี Oh my god Oh my god โอ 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 โอ้ยเจ็บ นิ้วซน ผมก็ดูข้างหลังเลยลองบีบข้างหลัง ตัดตรงนี้ เป็นหมอนได้เลยนะ นี่เราลองบีบแบบ ลงไป มา 3 2 1 ตึง พอดีเลยไม่น่ารักอ่ะน่ารักเลยมันเป็นแบบพี่เทพ เธอน่ารักมากเลยรู้ปะอ่ะฮะ ชอบพี่เทพมากเลยนะ อันนี้ไม่ได้ล้อเลียนนะแต่รักมาก โอเคค่ะ ก็จบกับการรีวิวขนมปัง Puni Maru Cornet Big Cornet ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบเหมือนเจด้าเนี่ย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันได้เลยนะที่ร้านวาวโพนี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมเจด้าฝาก subscribe แล้วก็ like ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ follow Instagram ด้วยก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>